สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับแกงสะแลพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยมาโอ้ข้าวจะเย็นพัดลมเป่าปิดเกี่ยวกับแกงสะแลพ่อแม่พี่น้องใส่ต้นหอมผักชีมะอืมมาพ่อแม่พี่น้องมาซ้อยกันมัวทำออเดอร์ฮืออัน
แกนวดให้กำนวดให้กำนะ
ฮืออันแก็บอยู่เจ้ามาจะเป็นสิบสาวออเดอร์พุ่นนะเจ้าเนอะ
นวดให้กำนะ อย่างมันหัวมันก็ดิ
อืม
ฮะหัวมันก็ดิฮะไอ้เงี้ยมันดิ้น
แกงสะแลเจ้ามากินตัวกันแกงใส่ปลาดุก
มันดิ้นแหละฮะมันดิ้นงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มนี่แหละ
เปิ่นแกงใส่กระดูกหมูเฮากินบ่ได้อืมแกงใส่ปลาแตนทำมะมีคนกินไก่ทอดตั้งหน้าแล้ว <laughs> แต่คนแรกบ่ล้ำกลับเลยบ่กินอืมวันนี้ได้ใส่บะเขือส้มหน่อยอร่อยล้ำล้ำแกงสะแลอีสานมีหรออีสานมีไหมเม็ดเนี้ย
โอ้โหจัก
อีสานเบิ่นบ่ฮู้จักแล้วคนว่าบ่ฮู้จักบ่ฮู้ว่ามีก่อนนะอืมล้ำประมาณนี้เลยแกงสะแลจะไปลืมใส่คาเนี่ยเจ้าเนอะเข้ากับติดนี้ประมาณพี่น้องแกงสะแลแมวมาห้องกินเปิดฝากองเข้าไว้มาได้เจ้าถ้าลมเป่าเย็น สะแลป้อม หาดอื่นฮ้องอะหยังเจ้าบอกกันติเน้อ แกงสะแล อร่อยล้ำลำ ใส่ปลา ใส่มะเขือเทศเล็กๆ ใส่กระเทียม ใส่ข่า ตะไคร้ไม่ใส่ เปลี่ยนจากปลาร้า เป็นเกลือกับผงปรุงรสนะคะ แต่นี่ถ้าใครกินปลาร้ากะปิก็เปลี่ยนจากเกลือผงปรุงรสเป็นห้ากะปิแล้วเจ้า ต้องฟังกินเจ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยววันมีออเดอร์เข้าจะไม่ได้กินข้าวหมอไปก่อนเนอะพ่อแม่พี่น้องวันพุธเรามาดูกันว่าแม่เจ้านางจะทำกับข้าวเหนือหยังวันพุธมาปะกันเจ้าสวัสดีเจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามนะเจ้าสวัสดีเจ้า